องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เล็งเห็นเรื่องของปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคซิฟิลิสสูงเป็นอันดับต้นๆ กรมควบคุมโรคได้มีการแจ้งเตือนให้กับกลุ่มผู้ติดเชื้อระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า
เรามีวิทยากรกับผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านเนี่ยมาให้ความรู้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้กับท้องถิ่น
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ โดยกองสาธารณสุข จัดอบรมโครงการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อโต้ตอบสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติซ้ำ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568
การทำความเข้าใจถึงปัญหา การป้องกัน และการเข้าถึงการรักษาที่ถูกต้อง เป็นสิ่งสำคัญในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการระบาดของโรคเหล่านี้ จึงได้จัดทำโครงการขึ้น เพื่อสร้างเครือข่ายให้มีการเฝ้าระวัง และเพิ่มการเข้าถึงบริการการป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ในชุมชน
ขอให้การอบรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ
โดยแบ่งเป็น 3 รุ่น จำนวน 240 คน ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์
เข้าใจเรื่องความเท่าเทียมเลยเราก็จะเข้าใจเรื่องว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต้องคุยเรื่องเพศภาวะและสุขภาพทางเพศด้วย